นาจะไป transfer ที่ฮ่องกงก่อนนะคะแล้วก็จะมุ่งหน้าสู่ซิดนีย์นั่นเอง
ว่าจะย้ายบ้านมาอยู่ในสนามบิน
อ๋อเหรอไม่ไปนะซิดนีย์
ไป
โปรดสังเกตค่ะว่ายายพกอะไรมาด้วย ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้นาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ตอนนี้นากำลังจะบินไปที่ออสเตรเลียนะ เมืองซิดนีย์ นี่เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั๋วก็ตามไปดูกันเลยนะ นี่ ผู้ร่วมทริปของเรานะคะ มีคุณยายเซโล and แม่คนสวยนะคะ และคุณหมอของเรา ผู้ชายเพียงคนเดียวในทริป
แม่ชอบบรรยากาศว่าจะย้ายบ้านมาอยู่ในสนามบิน
อ๋อเหรอไม่ไปนะซินี่
ไป
เอาจริงตอนนี้คือสุวรรณภูมิคือแบบไม่ได้เงียบเหงาแล้ว
คึกคักแล้วคึกคักแล้ว
คึกคักแล้วเนี่ย
ดิวตี้ฟรีก็กลับมาเปิด
คนเยอะเหมือนเดิมเลยใช่ กำลังไปไหนนะ ไปประตูที่เราต้องขึ้นเครื่องเราเกต
ไปเกตที่ E1
E นะ
มาถึงละ
เย่ถึงแล้ว ถึงประตูเกตแล้วนะทุกคน เครื่องบินเราอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวค่อยไปถ่ายให้ดูแล้วกัน สายการบินคาเทแปซิฟิกนะ เดี๋ยวนะขึ้นโลโก้ให้ Flight นี้นาจะไป transfer ที่ฮ่องกงก่อนนะคะ แล้วก็จะมุ่งหน้าสู่ซิดนีย์นั่นเอง โปรดสังเกตค่ะว่ายายพกอะไรมาด้วยยายพกอะไรเนี่ยข้าวหลาม
ดูครับ นมเทียน
นมเทียน เพราะว่าซิดนีย์ไม่มีขายใช่ไหม ส่วนแม่กินอะไร
ไทยสไตล์แซนด์วิช
คือด้วยความที่ว่าวันนี้อ่ะเราออกเช้ากันมาก flight นาจองประมาณ 11 โมงนะคะ บิน 11 โมง ก็คือก็ตามสภาพที่ <laughs> ใบตองก็มา อร่อยไหมยาย
อร่อยมาก
ตื่นเต้น ตื่นเต้น ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารโปรดทราบ อยู่บนเครื่องแล้วนะ พูดดังไม่ได้เพราะว่าคนเต็มเครื่องเลยทุกคน มาค่ะ เรามาสำรวจกันดีกว่าว่าเขาให้อะไรเราบ้าง นี่นะคะมีหูฟังให้เราด้วยก็คือไว้ฟังเพลง แล้วก็มีถุงอ้วกให้เราด้วยนะคะอันนี้ตลกมาก แล้วก็มีจอทัชสกรีนนะคะ เอาไว้สร้างความบันเทิงบนเครื่องบินนะคะ และแน่นอนค่ะนาก็ไม่พลาดนะคะ จัดไปเลยค่ะหนึ่งเรื่อง นาได้นั่งติดหน้าต่างนะคะ ก็เลยทำให้เห็นวิวสวยๆระหว่างเดินทางด้วย ก็คือสวยมากทุกคนดูดิ รู้ตัวอีกทีนะคะ เขาก็เอาอาหารมาเสิร์ฟนะคะ เป็นมื้อแรกของวันนี้ นี่อันนี้น่าจะบอกว่าอร่อยมากทุกคน มันเป็นฮาเกนดาสนะคะรสแคนตาลูป แนะนำเลย ถึง airport ฮ่องกงแล้ว
Airport ฮ่องกงแล้ว
จะบอกว่าทำไมมันเงียบเหงานิดนึงนะแม่10ปีที่แล้วที่มามันเหมือนจะ
ไม่เยอะไม่เยอะ 10 ปีที่แล้วมันคึกคักกว่านี้มาก
มันคึกคักกว่านี้อะ นี่ได้แก้วมาวางตรงนี้ใช่ไหมวะ แล้วกดใช่ไหม อ้าว อ๋อ มันต้อง กดค้างไว้สิ อันนี้เป็นโซนกินน้ำนะทุกคน Water Zone มันจะมีแบบว่าตามจุดใน airport ดีมากเลย อ่ะ ยายเล่นหน่อย
เล่นหน่อยเล่นหน่อย เอาดึงไงเนี่ย
ดึงเลย บึ๊บ ลงมา ดึงอีก
ทำไมมันดึงยากอ่ะ
จะได้กินไว้นานๆ
ไอ้ยาทำไมถึง
กดปุ่ม กดค้าง กดค้าง จริงๆมันมีน้ำร้อนด้วยนะ สีแดง โอเค ก็คือสืบเนื่องว่าเราอ่ะหิวข้าวนะคะทุกคน <laughs> แล้วเราก็ตามหาร้านอาหารข้าวที่มันจะเปิด ปรากฏว่าคือมันปิดเยอะมาก ปิดแทบหมดเลยเนี่ย นาเดินมา gate อะ40แล้วน่ะ เพิ่งเจอสตาร์บัคก็เลยรีบเข้ากันเลยกับแม่ ซื้อเรียบร้อยในราคา <laughs> คือมื้อนี้1,000 กว่าบาท เรียบร้อยค่ะ ตัดบัญชีฉันไปแล้ว เรียบร้อยค่ะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวนาไปเปิดให้ดูแล้วกัน Morning ค่ะทุกคนก็คือมาเช้าบนเครื่องเลยนะคะ แล้วก็อาหารเช้าเราก็พร้อมแล้ว น่าอร่อยมาก ตอนนี้เครื่อง landing แล้วนะ ในที่สุดนะคะทุกคนนะก็มาถึงซิดนีย์ออสเตรเลียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือบอกเลยว่าทริปในครั้งนี้เนี่ยนาใช้เวลาเดินทางทั้งหมด 11 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ คือบอกเลยว่ายาวนานมากมากที่สุดนะคะ ที่นาเดินทางมาเลย แต่ในที่สุดทุกคนนะก็มาถึงอ่ะ คือแบบดีใจมากๆ นี่ถึงแล้วนะคะ Kingsford Smith Airport นะคะ เสร็จแล้วนะก็ไปรับกระเป๋านะคะ ก็เป็นนางลากทุกคนเลยค่ะ กระเป๋าคือเยอะมากจริงๆ ลากค่ะ เป็นนางลากทุกคนเลย เป็นนางลากทุกคนเลย ลากไปค่ะ เย้ หลังจากนั้นนะคะนะก็มาซื้อซิมเน็ตที่ Vodafone นะคะ ก็เป็นเครือข่ายของเขาเนี่ยแหละ คือบอกเลยว่าชีวิตนี้ฉันขาดเน็ตไม่ได้แกมันขาดใจ เสร็จแล้วนะคะเราก็มาซื้อโอปอการ์ดนะคะ โอปอการ์ดคืออะไรนะคะ บางคนอาจจะสงสัยเนาะ บอกเลยนะคะว่าเจ้าบัตรนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลย มันคือบัตรโดยสารนั่นเองนะคะ ที่ใช้สำหรับการเดินทาง โดยระบบขนส่งสาธารณะในตัวเมืองซิดนีย์ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า รถราง รถประจำทาง รวมไปถึงเรือเฟอร์รี่ด้วยนะ บอกเลยนะคะว่าทุกคนเนี่ยมีแค่บัตรใบนี้ใบเดียวเนี่ยก็สามารถไปทุกที่ในซิดนีย์ได้เลยนะคะ สะดวกมากๆ และสถานีที่นาจะไปวันนี้นะคะ นั่นก็คือมินโตนั่นเองนะคะ เพราะว่าบ้านคุณยายนาเนี่ยอยู่ที่นั่นนะคะ มินโตเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ชานเมืองซิดนีย์นะ หรืออยู่ในรัฐนิวเซาท์เวลส์นั่นเอง ห่างจากตัวเมืองมานะคะ ใช้เวลา 30-40 นาทีโดยประมาณนะคะ ก็ใช้เวลานานนิดนึงเนาะ แต่บอกเลยนะคะว่าที่เนี่ยสวยมากทุกคนบรรยากาศดีนะคะ เงียบสงบนะคะ แล้วก็มีธรรมชาติต้นไม้ให้เห็นด้วยนะ
สรุปเดี๋ยวจะไปที่ อัลดี้ก่อน จะไปอัลดี้จะไปซื้อสปาเกตตี้ซื้อเส้น แล้วเดี๋ยวเย็นนี้ทำสปาเกตตี้ให้กิน
เย้
ตรงนี้เป็นโรงเรียนอันนี้นี่ park ตรงนี้ที่มาเดินพายหมาสองตัวมาเดินอยู่ตรงนี้
พักสวยจังเลย เรามากันที่ Aldi นะคะ Aldi เนี่ยเป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตของที่นี่นะ ที่รวบรวมวัตถุดิบของกินต่างๆ มากมายเลยทุกคน คือเยอะมากๆนะคะละลานตา ที่สำคัญนะคะ ราคาที่เนี่ยถูกมากทุกคน แต่คุณภาพสินค้าเนี่ยบอกเลยว่าดีมากๆนะคะ สั้นๆนะคะ ก็คือว่าถูกและดีต้อง Aldi ค่ะ อันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ เนี่ยก็คือมีของเยอะมากเลยนะคะ และที่สำคัญนะทุกคนของที่เนี่ยคือมันใหญ่มาก ดูสิอันนี้คือข้าวโพดนะคะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่มีของเยอะต่างๆนะคะนะก็ดูกันว่าเราจะซื้ออะไรไปทำกับข้าวเย็นนี้ มีโซนนี้ด้วย อันนี้โซนของเราเอง <laughs> ไม่ใช่สิ อันนี้เป็นพวกของเล่นนะทุกคน เขามีทุกโซนเลยปะเนี่ย นี่ขาดไม่ได้ฮาโลวีนเพิ่งผ่านไปเองเนาะอุ๊ยทำไมที่นี่ทำแบบทำของน่ากลัวจังเลยวะ นี้ถั่วว่ะแม่ถั่ว อุ้ย เยอะมากเลยนะเนี่ย4 เหรียญ ที่นี่แบบรู้สึกว่าพวกแบบอาหารของอะไรเงี้ยจะถูกอะถูกนะ
อุ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้วะ
ใช่ถ้าจับอะจะรู้ว่ามันแบบมันหนักมากเลยอะ
กอง
โอ้ชิปที่นี่ถุงใหญ่มากทุกคน
เออ
ไหนลองเทียบหน้ากับยายโอ้
ใหญ่หน้าใหญ่
ถือไม่ไหวแล้วนะ
<chuckles>
แต่ราคาแค่2เหรียญ49ถูกมากเดี๋ยวของทุกอย่างที่นาแบบให้ดูป้ายนะจะคิดเป็นเงินไทยให้นะนาลองสักรสละกัน
นี่อันนี้ไหม
แต่รสมันเยอะมากเลยเอาอะไรดีอ่ะ
อันนี้
อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้ flavor potato chip อ่ะเอานี้ละกันอ่ะนี่แหละเอานี่แหละนี่อะไรโจ๊กครับหรือเปล่า
ค่ะ เอารสไก่เอารสไก่อ่ะ นั่นแหละ
ไม่ใช่สิมัน noodle chicken อะไรวะ มันคือ
85 เซนต์
อะไร
ซาดีนกระป๋อง
อย่าแกล้งเพื่อนเอามันอาจจะอร่อยก็ได้นะเว้ยที่นี่เมืองทะเลนะอย่าลืมเราลองซื้อไปกินกันไหม
ซื้อไปกินก่อนเอารสอะไรดี
85 เซนต์มันมีกี่รส
มี in oil in spring water
เอ
อันนี้ in tomato เป็น199อันนี้แพงไหมหรอ
อ <laughs> เออแหละเอามาสักอันแหละอันนั่นแหละอันนั่นแหละเออนั่นแหละ
Smoke oyster อุ้ย ว้าว
เฮ้ยอะไร
oyster
มันคืออะไรอ่ะ
oyster คือหอย oyster ไง
จริงเหรอเป็นหอยเหรอ
เออแล้ว
หอยกระป๋องเหรอ ได้เหรอเรากินยังไงข้างในคือยังไงวะอยากรู้เลยอ่ะแต่แค่1 เหรียญเองดิ30 บาทเนี่ยแหละ <laughs> ลองไหมล่ะ อยากลองทุกอย่างเลยพูดตรง
คือมันแบบ
นะโอ้ มันใหญ่ขนาดนี้
ประมาณ40 บาท
40 บาทจะได้5 แผ่นนะอยู่
ก็แผ่นละ8 บาท
กินจนเอียนอ่ะ ก็ช็อปพออิ่มหนำสำราญนะคะ <laughs> ก็ตรงกลับบ้านไปทำกับข้าวมื้อเย็นกันนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ก็จบไปก่อนเนาะ EP หน้าน่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนในซิดนีย์น่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งตรงนี้ให้ด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนจ้า เจอกัน EP หน้าค่ะ